สวัสดีค่ะชื่อนางสาวท่านตะวันชัยยศอยู่บ้านเลขที่ 83/9 หมู่5ตำบลสะพานไม้แก่นอำเภอจะนะ ได้โน้มนำพระราชดำริ ของสมเด็จพระเทพ ในโครงการปลูกผัก มีพริก มีมะเขือมะเขือยาวมะเขือเปราะถั่วฝักยาว ตะไคร้ โหระพาแล้วก็มี อื่นๆอีกมากมายค่ะ
มะม่วงหิมพานต์มีครบพร้าวน้ำหอมมะพร้าว
มีหลายไม้หลายสิ่งนะคะ
มีผลไม้ ยืนต้นด้วย
ผลไม้ก็มี
ทุเรียนอะไร
ผักก็มีค่ะ
ปลูกครบ
เพราะว่า ช่วงนี้ก็นายบ้านก็ได้ช่วยสนับสนุนพันธุ์ผักอะไรได้เอามาให้กันนะคะ อันปลูกก็คือว่าจะปลูกสลับสับเปลี่ยนนะคะ ปลูกถั่วได้กินถั่วก็ได้2-3 วันก็ได้เก็บขายแล้วก็เก็บถั่วเสร็จเอามาเก็บมะเขือคือว่าจะปลูกหลายเลี่ยหลายเลี่ยกันนะคะ ปลูกผักนูผักนี่เอาผักกาดพอมะเขือเม็ดก็จะลงผักกาดคือว่าจะปลูกหมุนเวียนเรื่อยๆไม่ได้ขาดนะคะที่บ้าน นอกจากปลูกผักสวนครัวที่บ้านแล้วก็จะได้ไปช่วยผู้ใหญ่บ้าน ในโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันต ทางสาธารณประโยชน์ อีกมากมายอะค่ะปลูกกล้วย มีปลูกกล้วยปลูกตะไคร้มั่ง แล้วก็มะละกอค่ะ
มะระขี้นกก็มีถูกไหมมะระขี้นกที่เป็นยาสมุนไพร
ภายใต้การนำของผู้ใหญ่บ้านที่สนับสนุนให้ผู้คนได้มีกิจกรรมร่วมกันในชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรม ปลูกผลไม้หรือว่าปลูกผักสวนครัวในผู้ใหญ่บ้านเขาจะมีเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าพันธุ์มาแจกชาวบ้านอยู่ประจำอะค่ะ
กับผม ร้อยตำรวจเอก จักรพงศ์สุวรรณรัตน์ข้าราชการบำนาญตำรวจตระเวนชายแดน ภาค 4ก็ได้มาทำ <laughs> ไอ้ เนี่ยกิจกรรมปลูกผักสวนครัวเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงตามนโยบายของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว มีกินมีใช้พอกินเหลือใช้ก็ได้ขายได้จำหน่ายจ่ายแจก เพื่อความอยู่รอดของลูกเมียครอบครัว ผมก็ข้าราชการบำนาญก็ได้มาทำจุดนี้รู้สึกสบายใจ มีความสุข ตื่นขึ้นมาได้มาดูต้นไม้ดูผักมันเติบใหญ่ถั่วออกฝักมันสบายใจคลายเครียด <laughs> แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ จุดนี้ผมจะทำไปเรื่อย คือไม่หวังรวย แต่ว่าหวังได้กินได้จ่ายได้ใช้ในครอบครัว เหลือได้แจกจ่ายพ่อแม่พี่น้องได้กินกันได้ ให้ลูกขายได้ลูกไปโรงเรียนมั่งนะครับ สบายใจรู้สึกกับโครงการนี้นะครับ